หลงรักคู่นี้จริง
อุ๊ย ทำไมหล่อจัง
ๆพี่ละ
หล่อมากเลยมุมเมื่อกี้
โอ้
นั่นหล่ออีกแล้ว สุด พี่สุดยอดแล้ว สุดยอด สุดยอดอีหลี ยองกันอีกแล้ว ไม่หนูหนูจะบอกว่า มันเป็นคำพูดที่ให้พลังบวก แล้วก็ให้กำลังใจนะคะมู่เจ้าคือกันมู่เจ้ามีมี สามีหรือว่ามีแฟนน่ะมู่เจ้าไปยองยองสามีเจ้าแน่บางครั้งเทียข้าเจ้าก็อยากข้าเจ้าก็อยากได้ยินคำแบบนี้อยู่เด้ หนูคิดว่ามันมันไม่ผิดเลยค่ะ เหมือนที่หนูเคยพูดว่า ทำให้ดีที่สุดในทุกๆวัน บอกรักกันในทุกๆวันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือให้กำลังใจกันในทุกๆวัน เพราะเราไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไง อย่างน้อยวันนี้เราก็ได้พูดมันออกมาแล้ว